เขาเขามีแบบเป็นปอก โหน่ากินมากเลย มีข้าวด้วย อืม กางเกง ท่านขุน นี่เพื่อนๆ สวยนะ มีโรตีชาชักอยู่ด้านในด้วย นี่ให้ให้ดูมุมตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ตึกซันพลาซ่านะคะ มีสองชั้น ชั้นบนก็นั่งทานอาหารนะคะ ตลาดนะคะ จะอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้า ก็มีของกินด้วยข้างหน้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริศอยู่ที่ BTS หมอชิตค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะริศจะเดินจาก BTS หมอชิตนี่นะ ไปซอยเฉยพ่วงนะคะ ซอยเฉยพ่วงนะคะ ก็คือตรงตลาดนัดตึกซันนะคะ แล้วริศจะพาทะลุไปถึงถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ เพื่อที่ เราจะไป ตลาดลุงเพิ่มนะคะ หรือว่าตลาดหลังการบินไทย ทีนี้ริศมาเริ่มสตาร์ทซะตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ บี ที เอส หรือหากเพื่อนๆเนี่ยจะมารถเมล์ก็ได้นะคะ รถเมล์ก็คือรถเมล์ตรงอ่ามาจอดป้ายสวนจตุจักรค่ะ เอ็ม อาร์ ที ก็เป็น เอ็ม อาร์ ที จตุจักรนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินสกายวอล์กยาวๆไปเลยนะคะ เห็นตึกการบินไทยไหมอยู่ตรงนู้นนะคะ คลิปนี้นะคะไม่น่าจะ ไปถึงตลาดลุงเพิ่มนะคะ เพราะว่าไกลค่ะเพื่อนๆ แต่ลิศจะเดินผ่านตลาด ตลาดนัดตึกซันนะคะ ตรงตลาดตรงในซอย ในซอยอ่าเฉยพ่วงนะคะ ให้เพื่อนๆชมกัน ให้ดูบรรยากาศตลาดตรงนั้นนะคะ เราอาศัยเป็นเส้นทางลัดค่ะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ขับรถมาก็จะได้เห็นทางด้วยนะคะ ว่าเขาทะลุออกวิภาวดีรังสิตได้นะคะ ด้านซ้ายเป็นสวนจตุจักรนะคะ ถ้าหากมาเที่ยวเราต้องเดินไปทางนู้นนะ นี่เดินไปทางนี้ค่ะ นี่ ไปทางนี้นะ เส้นนี้คือเส้นถนนพหลโยธินนะคะ เดี๋ยวรีบค่อยๆขยับช้าๆนะคะ เนี่ยสกายวอล์กเส้นนี้สวยนะ ถ้าเป็นช่วงที่มีชมพูพันทิพย์นะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนขนส่งหมอชิตจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นที่จอดรถ เส้นนี้ห่างตรงไปอีกไม่ไกลนะคะ ก็จะเป็นห้าแยกลาดพร้าว นี่เพื่อนๆสวยนะ เมื่อก่อนลิจะ ลิจะมาเช้านะคะ มาตอนเช้าๆพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวตลาดในย่านนี้นะคะ วันนี้ที่ลิศมาเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตอนนี้ก็ประมาณนะคะ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ด นาที เราก็จะเดินชมวิวบรรยากาศสวนไปเรื่อยๆนะคะ เห็นบึงนะคะ อุ๊ย มีทางเลื่อนอ่ะ <chuckles> ใช้ได้หรือเปล่า นี่ลิศไม่ได้มานานมากอ่ะ เฮ้ย ขอลองนะคะ ใช้ได้ เพื่อนๆใช้ได้ <chuckles> แต่ใช้ไม่ได้แล้วเขาจะทำไว้ทำไมใช่ไหม โอ้โห สบายเลย เลิศเพื่อนๆ เป็นทางเลื่อนนะคะ ชมสวนไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เส้นตรงนี้เขาจะชันขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เหมือนเราขึ้นเขาอะค่ะ เวลาเดินถ้าคนมีอายุหน่อยมันก็จะหอบนิดๆนะคะ หอบแฮกๆ <chuckles> อย่างนี้ผู้พิการมาได้นะคะ วีลแชร์
กรุณาจัดการจากเรือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน Please hold the handrail when riding on the กรุณาจัดการจากเรือ
มีทางไปแต่ว่าทางกลับเราต้องเดินอ่ะเพื่อนๆ
กรุณาจัดการจากเรือเมื่ออยู่บนทางเลื่อน
อืม สวนตรงนี้นะคะ เมื่อไม่กี่วันลิศเพิ่งพาเพื่อนๆไปเที่ยวมานะคะ ลัดไปสวนรถไฟอะค่ะ หรือว่าสวนวชิระเบญจทัศน์น่ะนะคะ เขาทะลุกันได้ค่ะ ก็คือเดินตัดสวนนี้ออกไปนะคะ อีกประตูหนึ่งอะ ตรงถนนกำแพงเพชรสามค่ะเพื่อนๆ ก็จะไปทะลุออกสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะคะ ไปปั่นจักรยานเล่นกันได้ แล้วก็จะมีอีกสวนหนึ่งเขาเชื่อมกันติดต่อกัน ก็คือสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ สามสวนใหญ่ๆเลยตรงเนี้ยหมดเวลาของเราแล้ว <chuckles> ทางนี้เนี่ยแบบเป็นทางชันเลยค่ะ ขึ้นเขานะคะ ไม่มีทางเลื่อน ถ้าหากเวลาพี่ๆเพื่อนๆมาไม่ต้องเดินแบบลิศนะคะ ไม่ต้องเดินแบบลิศก็ได้ ถ้าไม่ได้ชมวิวสวนตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆน่ะนั่งรถเมล์นะคะ ไปลงไปลงป้ายที่อยู่ตรงข้ามกับ อ่าทหารไทยอะค่ะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นอ่า ที ที บี ทหารไทยธนชาติอะไรสักอย่างนะลิศจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวลิศไปถ่ายด้านหน้าให้ดูนะคะ แต่ถ้าอยากได้บรรยากาศถ่ายรูปสวยๆก็ได้นะคะ ขึ้นมาบนนี้ก็ได้ เวลาปิดเปิดก็น่าจะเป็นเวลาตามรถไฟฟ้าเลยนะคะ คิดว่าดีอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนกลางคืนดึกๆเนี่ยถ้าหากว่าเราอยู่ไปทางนู้นน่ะ เราไม่ต้องเดินด้านล่างค่ะเนี่ย เพราะว่าถ้าเรามารถไฟฟ้าเราต้องเดินนะคะ ยาวเลย ด้านล่างก็จะมืดนะคะ ตอนกลางคืน เห็นเซ็นทรัลอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ไม่ไกลแล้ว สองหมายิ้มค่ะเพื่อนๆ <laughs> สองหมายิ้มแบบเหงือกแห้งอะนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบการเดินทางแบบรถสาธารณะนะคะ แล้วก็ชอบการเดิน ก็สามารถกด Subscribe ติดตามเอาไว้ได้นะคะ ลิศมีคลิปลงทุกวันนะ พาไปเดินตลาดบ้าง ที่เที่ยวต่างๆบ้างนะคะ ช่วงไหนที่กรุงเทพจัดงานก็ก็จะพาไปค่ะ อย่างถนนบรรทัดทองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าตามถนนมหรรณพถนนคนเดินอะไรพวกนี้ ช่วงนี้เขาจะมีการจัดงานบ่อยๆนะคะ สถานที่สำคัญสถานที่สวยๆนะคะ เป็นเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนอะนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะเอาอาหารเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดนะคะ ให้คนที่ชอบการกินแล้วก็ชอบการเที่ยวแบบแบบว่าเอาไปง่ายๆสบายๆรถเมล์มั่งรถไฟฟ้าบ้างอะไรนะคะ ไปเที่ยวกัน มีลิฟต์นะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ลงบันไดเดี๋ยวลิศพาเพื่อนๆลงบันไดนิดนึงบันไดสวย เนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆสูงนะคะ ถ้าเข่าไม่ดีลงลิฟต์ไปเลยนะเพื่อนๆมี เจ้าหน้าที่นะคะ อยู่ตรงตรงทางลงนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะคิดว่ามันมันมันเปลี่ยวเหมือนกันนะ มันเงียบๆนะคะ ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน พี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้ออกไปเที่ยวนะคะ หรือว่าออกไปไม่ได้นะคะ อายุเยอะหรือว่าไม่สบายเจ็บป่วยนะคะ ก็สามารถใส่รองเท้าผ้าใบนะคะ อาบน้ำแต่งตัวนะคะ สวยๆ แล้วก็เปิดคลิปช่องลิชมได้นะคะ เขาบอกว่าจินตนาการนะคะสำคัญนะคะ แล้วก็มีผล มีผลกับ ร่างกาย มีผลกับสุขภาพและจิตใจเรานะคะ จะพยายามถ่ายให้เหมือนกับเพื่อนๆมาเดินเอง จะพูดให้เหมือนกับว่าเรามาด้วยกันนะคะ เพราะลิรู้สึกว่าเวลาเราเจ็บป่วยไม่สบายอย่างเงี้ย เอ่อ จิตใจเราอ่ะมัน มันสำคัญนะคะ สำคัญไปสักลิให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าใจเรามัน มันได้นะ ใจเรามันดี มัน มัน มันยังไหวอยู่นะคะ ร่างกายเรามันจะ มันจะดีขึ้นเองอะค่ะเพื่อนๆ อืม ลิศผ่านมาทางตึกที่วันนั้นชี้ให้เพื่อนๆดูว่าเขากำลังทำหรือเปล่า ตอนที่เดินที่สวนน่ะนะคะ นี่นี่นี่ วันนี้มาอยู่ข้างใต้เขาเลยอ่ะ เขากำลังทำค่ะ ร้านนี้ร้านอะไรเอ่ย เดี๋ยวเห็นกับข้าวน่ากินจัง นัวอุดร เมื่อวันสองวันตากฝนนะคะ วันนี้ตากแดด แต่ว่าอยู่บ้านลิศจะป่วยมากกว่าเดิมค่ะ ลิศเป็นคนอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่า กระด้อกระเดี้ยนะคะ <laughs> ต้องออกมาทำงาน โอ้โห ขอดูนิดนึง นี่เพื่อนๆ สร้างอะไร มีป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้ค่ะ หากเพื่อนๆมาตอนเช้านะคะ ของกินจะเยอะนะ ในตลาดตอนตอนเที่ยงเนี่ย คนก็เยอะนะคะ ของกินก็เยอะ ตอนเช้าจะสองรอบค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ซอยเฉยพ่วงเนี่ย ตอนเย็นจะมีอีกรอบนึงนะคะ มีของขายด้วย แต่ว่าจะไม่เยอะเท่าตอนกลางวัน นี่ตรงนี้เป็นจุดที่แบบว่า มีสตรีทฟู้ดรถเข็น ยังไม่ถึงลุงเพิ่มเลยหิวแล้วอ่ะ มีข้าวหมูแดง ไปเฉยพ่วงนะคะ หรือพหลโยธิน สิบแปดทับสอง ค่ะ ที ที บี นะคะ ทหารไทยธนชาติเพื่อนๆ ก็ถ้าหากเพื่อนๆมาก็ มาลงป้ายตรงนี้ค่ะ มาลงป้ายตรงข้ามนะคะ แล้วข้ามมารถเมล์นะ มันจะใกล้กว่าไม่ต้องเดินนะคะ ทีนี้ถ้าหากถ้าเอารถมาเนี่ย ซอยนี้จะเป็นเส้นทางนะคะ ลัดออกไปนะคะ ลัดออกไปวิภาวดีรังสิตนะคะ ลิดเลี้ยวแล้วนะ ฮอตมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นจุดที่ มีตลาดนะคะ ตลาดตึกซันขวามือ แล้วก็ด้านด้านใต้ข้างในตึกซันนะคะ เผื่อท่านไหนหาตลาดนะ ของกินซอยนี้อร่อยเยอะนะ ตอนนี้ก็พนักงานก็เริ่มออกมาหาอะไรทานแล้วนะคะ เป็นวันเวนะเพื่อนๆ อืม กางเกง ท่านขุน นี่ซอยนี้ก็จะเป็นซอยที่ของกินเยอะนะเพื่อนๆ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่ต้มยำนมสดแล้วก็มีโจ๊กด้วย เจนี่ค่ะ ลิเห็นอะโวคาโดอ่ะ นี่ เป็นแหล่งของกินคุณภาพนะคะ แล้วก็ราคากลางๆค่ะ นี่นี่นี่เพื่อนๆ มิสอะโวคาโด ดูด้านหน้า โอ้โห ไม่ไม่เหลือค่ะ อะโวคาโดโยเกิร์ต คุณสั่งก่อนค่ะ เขาเขามีแบบเป็นปอก โห น่ากินมากเลย มีข้าวด้วย
เท่าไหร่สามสิบใช่ไหม
สามสิบเหมือนเดิมจ้า
มีไก่ด้วยอะ อะโวคาโดไก่
ของพี่เอาไหนจ้า
เอา เอาเป็นปั่นค่ะ อะโวคาโดโยเกิร์ต
จ้าเอาหวานปกติไหมคะ
เอาหวานน้อย อุ๊ย ลืมไปนะเนี่ยเจ็บคอ คอลิดอักเสบเพื่อนๆ ขนาดคออักเสบนะยังพูดขนาดนี้
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ยเป็นอะโวคาโดนะคะ มีมีหลายอย่างมากอ่ะ <laughs> เอาไว้วันไหนนะ อยากกินจะจะมาอีก
แต่ตอนเนี้ยเขาไปเปลี่ยน
ห้าสิบเหรอคะ โอ้ยมีอะโวคาโดให้ชิ้นหนึ่งด้วย เพื่อนๆ อร่อยค่ะอะโวคาโด ถ้าเป็นอะโวคาโดโยเกิร์ตจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ตลาดโอเอซิสไม่มีแล้ว ตอนนั้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้คือตลาดตึกซันค่ะ มีของกินนะคะ เป็นตลาดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันเสาร์ลิไม่แน่ใจว่ามีไหมอะ ไปไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปตลาดลุงเพิ่มนะคะ ตอนเที่ยงดูซิว่าของกินเขาเยอะแล้วก็คนเยอะไหมนะคะ เผื่อท่านไหนจะดูทำเลนะคะ สวยนี่เพื่อนๆ มีโรตีชาชักอยู่ด้านในด้วย ให้ให้ดูมุมตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ตึกซันพลาซ่านะคะ มีสองชั้น ชั้นบนก็นั่งทานอาหารนะคะ
ไม่ใช่ว่าไม่อยาก
เนี่ยค่ะ ตลาดนะคะ จะอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้า ก็มีของกินด้วยข้างหน้า แต่จะน้อยนะคะ น้อยกว่าฝั่งนู้น เป็นเสื้อผ้าหน้ากากอนามัยอะไรพวกนี้นะคะ ออฟฟิศสวย คลิปลิสเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นการเดินทางที่แบบค่อนข้างมีเรื่องราวนะคะ ต่อเนื่องนิดนึง อย่างคลิปเนี้ยลิศถ่ายพาเพื่อนๆเดินลัดออกมาทางวิภาวดีรังสิตใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยลิศจะไปเริ่มที่ตลาดลุงเพิ่มเลยนะ เพราะว่าลิศจะไม่เดินนะคะ เพราะว่าจากปากซอยฝั่งตรงข้ามเนี่ย ข้ามข้ามสะพานลอยไปอ่ะก็จะเป็นตลาดลุงเพิ่มแล้วนะ ตลาดนัดหลังการบินไทยแล้ว แต่ว่าเราต้องเดินเข้าไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรอะค่ะ ซึ่งลิศจะนั่งวินเข้าไปนะคะ ถ้าถ้าเริ่มจากตรงนี้เลยเพื่อนๆเดินเข้าไปได้ค่ะนี้ลิศเดินมาไกลแล้วลิศก็จะ save เท้าลิศนิดนึงนะคะ ก็คือจะนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไป ก็ถ้าหากเพื่อนๆชมนะคะ มันจะเป็นคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ เวลาลิศเดินทางอ่ะ ก็อาจจะถ้าใครดูตลาดลุงเพิ่มอาจจะต้องดูย้อนมาคลิปนี้นิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าจะดูเอ่อซอยลัดซอยตัดที่ไปตลาดอะนะคะ นี่ออกมาแล้วค่ะ เป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรเอ่ย จากพหลโยธิน สิบแปดทับสอง นะคะ ทะลุออกมาวิภาวดีรังสิต เก้า เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวลิศจะข้ามสะพานลอยไปฝั่งตรงข้าม แล้วเรียกรถมอเตอร์ไซค์เข้าตลาดนัดลุงเพิ่มนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ขวามือเนี่ยก็จะไปออกตรงแถวสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นเป็นลาดพร้าวค่ะเพื่อนๆ ลาดพร้าวนะคะ ดอนเมืองนะคะ รัชโยธิน เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปนะคะ ตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่งคลิป ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ